เชียงใหม่ ชวนเที่ยว ข่วงกาดโบราณ ตำนานบ่าเก่า ส่งเสริมการท่องเที่ยวสร้างประสบการณ์ตลาดการค้าโบราณของดินแดนล้านนา เมื่อเย็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ศูนย์วัฒนธรรมเชียงใหม่ ตำบลหายยา อำเภอเมืองเชียงใหม่ นายอิทธิรัฐ สินารักษ์ ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานเปิดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวย่านตลาดการค้าโบราณภายใต้ชื่องานข่วงกาดโบราณ ตำนานบ่าเก่า ซึ่งจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงประสบการณ์ รื้อฟื้นบรรยากาศและย้อนวันวานตลาดการค้าในอดีตของดินแดนล้านนา สร้างประสบการณ์ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ควบคู่กับการเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นและกระตุ้นการท่องเที่ยวในย่านสำคัญทางวัฒนธรรม จังหวัดเชียงใหม่ให้เป็นที่รู้จัก โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องประชาชนและนักท่องเที่ยวเข้าร่วมงาน กิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวย่านตลาดการค้าโบราณ ภายใต้ชื่องานข่วงกาดโบราณ ตำนานบ่าเก่ามีกำหนดการจัดงานจำนวนสองครั้งคือ ครั้งที่หนึ่ง ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศูนย์วัฒนธรรมเชียงใหม่ และครั้งที่สอง ระหว่างวันที่ หกถึงเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดพระสิงห์วรมหาวิหาร ตำบลพระสิงห์ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีกิจกรรมที่น่าสนใจมากมาย เช่น การจัดตลาดในรูปแบบตลาดโบราณ จำลองวิถีชีวิตคนเมืองแบบดั้งเดิม มีการรวบรวมสินค้าพื้นเมืองและอาหารพื้นเมือง เครื่องแต่งกายแบบล้านนา เครื่องเงินโบราณ เครื่องจักสานมากกว่า สามสิบแปด ร้านค้า สาม กิจกรรมสาธิต และ สอง กิจกรรมเวิร์กช็อป ซึ่งการจับจ่ายซื้อสินค้าในงานจะมีการแลกเงินเจียง เพื่อนำไปใช้แลกเปลี่ยนสินค้า หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า กาดแลกเจียง ทั้งนี้จึงขอเชิญชวนประชาชนทุกท่านและนักท่องเที่ยวมาร่วมย้อนการเที่ยวตลาดการค้าในอดีตของดินแดนล้านนาในงานข่วงกาดโบราณ ตำนานบ่าเก่า สร้างประสบการณ์ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ควบคู่กับการเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นณ ศูนย์วัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่และวัดพระสิงห์วรมหาวิหาร ทรงศักดิ์พรหมเอี่ยม ชัยณรงค์อนันทปัญญสุทธิ์ ศูนย์ข่าวภาคเหนือรายงาน